TikTok เนี่ยผมบอกเลยว่านะครับการที่เราคิดค้นนะครับมีความครีเอทีฟสูงนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาครับยุคนี้เนี่ยนะครับใครเร็วใครได้นะครับดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือนะครับดูว่าอะไรที่กำลังได้ผลกำลัง work เสร็จแล้วเนี่ยนำมาประยุกต์ในแบบของเราไม่ได้ไปก๊อปนะครับแต่ว่านำมาประยุกต์ในแบบของเรานะครับ pattern เดียวกันสคริปต์เดียวกันนะครับแต่ว่าทำให้แตกต่างในสไตล์ของเราครับซึ่งเราก็สามารถไปดูวิดีโอนะครับคลิปไหนที่ทำแล้วเนี่ยการมีส่วนร่วมดียอดขายดีนะครับเราก็เข้าไปที่ตัว Kalodata เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงร้านค้าก่อนนะครับร้านค้าทำคลิปไหนแล้วปังนะครับเนี่ยครับเราก็ดูคลิปนี้นะครับโอเคสไตล์นี้นะครับแบบนี้ work นะครับเราก็จะได้ไอเดียแล้วใช่ไหมครับเท่าที่ผมดูนี่มันก็คลิปจีนนะครับเนี่ยเท่าที่ผมดูนะเนี่ยคลิปจีนเลยครับคลิปจีนแล้วก็ทำการพากย์เสียงนั่นเองนะครับก็บางทีร้านค้าคนจีนเขาก็มาเปิดในไทยนะครับซึ่งเขาก็เอาคลิปของที่จีนของเขามาใช้นะครับเดี๋ยวเราลองดูพันธมิตรดูบ้างนะครับเราก็เลือกพันธมิตรที่เป็นตัว top นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่วิดีโอนะครับนี่นะครับวิดีโอเราก็จะเห็นแล้วว่าพันธมิตรเขาทำคลิปไหนแล้วมันปังนะครับนี่นะครับไอเดียสำคัญเลยก็คืออย่าไปดูดคลิปนะครับ Kalodata เนี่ยให้ดูวิเคราะห์ว่าอะไรที่มัน work เสร็จแล้วเนี่ยเอานำมาประยุกต์นะครับในแบบของเรา